กาศนะครับ การีน่าฟรีไฟร์นะครับโอ้โหโฆษณายาวไปจนถึงตรงนู้นเลย ครับนี่ ภาพรวมนะครับเหมือนอันนี้ขึ้นมา2ขบวนแล้วครับก็มี โฆษณาของเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
สถานีภาษีเจริญ
ครับ จตุจักรกับเราไหม เดี๋ยวต้องไปหามาเล่นบ้างแล้ว อันนี้ก็คือโฆษณาเกม การีน่าฟรีไฟร์ นะครับบนรถ BTS ย่อให้ต่ำก่อนโดนกระหน่ำยิง เล่นโหด เหมือนโกรธคนข้างๆเนี่ย
สถานีเพชรเกษม 48 Train and platform.
จัดหนักกันที่จตุจักรหมายความว่าไงสาวคาวบอยนี่ เกมชิงที่หนึ่งของคนยืนหนึ่งอย่างคุณ ผู้รอดชีวิตคนใหม่อาจจะเป็นคนนี้ ตัวละครเพียบอาวุธพร้อมไอเทมพรึบ คนยืนก็นั่งเล่น คนไหนก็เล่นฟรีไฟร์
สถานีต่อ
สาวทหารสนุกรบแบบจบไว
หรือ งดการพูดคุยขณะอยู่ในขบวนรถ
เนี่ย โหลดง่ายเล่นง่าย
สแกน QR Code ไทยชนะ
นี่ตัวนี้ กดโหลดเพื่อเปิดโหมดนักสู้ในตัวคุณ อันนี้พูดไปอย่างว่าเฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอพูดเลยว่าเพียบ
สถานีภาษีเจริญ
ดูก็รู้นี่มันขบวนนักสู้ชัด
ภาษีเจริญ
ๆเกมชิงที่หนึ่งของคนยืนหนึ่งอย่างคุณ ผู้รอดชีวิตคนใหม่อาจเป็นคนนี้ ถ้าคุณพร้อมก็มาพบกัน หรือพับการีน่าฟรีไฟร์นี่ยึดไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็มีโฆษณาครับสถานีความสนุกพบกันที่ Next Station Free Fire World นะครับ at จตุจักร Station Free Fire นะครับใน สถานี MRT นะครับ เรามาดูกันเพลินๆนะครับนั่นก็เป็น ก้าราชามวยไทยนะครับ หมัดเดียวหงาย ส่วนอันนี้เป็นหงอคงนะครับราชาวานรร่างจำแลง ส่วนนั้นเสานั้นไกลๆครับ อันวาโลมือวางระเบิดครับอันดับหนึ่ง นั่นก็โนโทล่าขาซิ่งประจำเมืองนะ เห็นไหมครับ มีโฆษณาฟรีไฟร์นะ อันนี้ ลูกูเอต้านะครับค่าเลือดเพิ่มทุกการคิว นะสเตฟฟี่นะครับพลังป้องกันครับ กราฟฟิตี้ชิล เคลลี่วิ่งสู้ฟัดสาวน้อยล้มกด ครับถึงตัวจะหงายแต่สไตล์ต้องรอดนะครับอันนี้เป็นชุดแฟชั่นในเกมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น สัตว์เลี้ยงในเกมนะครับ หมาจิ้งจอกแพนด้านั่นน่าจะเป็นคอกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นราฟาเอลครับ สังหารเงียบระดับเซียน แคโรลีนนะครับควงซองซิ่งวิ่งไล่คิว นั่นครับครูสื่อพิกัดแสดงศัตรูนะ อันนั้นก็เป็น คลังแสงนะครับ คลังปืนเนี่ย อันนี้ซานิสวยสั่งซ่อมเนี่ย นี่ก็ ขบวน MRT ของ Free Fire นะครับ ฮายาโตะซามูไรหนุ่มดาบคลั่ง อันนี้ครับ รถจี๊ปแดงนะครับ นี่ นั่นก็เป็นหมานะครับตัวสั้นๆใส่ชุด เป็น เหมือนเป็นปีศาจนะครับ นี้ก็อยู่ที่ สถานีจตุจักรนะครับ สถานีหมอชิด นะครับ อันนี้เป็น background เกมนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ คาเพลล่าครับล็อกสาวนะครับ Healing Idol ไปแล้วหมาน้อย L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  อันนี้ก็ สแกน สแกนครบ10 QR code นะครับรับไอเทมเลยนะ อันนี้ QR code นะครับ อันนี้ ลำดับที่009นะครับ ตรงนั้นก็มีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นโคกับ DTAC นะครับ ด้านซ้ายก็มีครับ อันนี้ก็สำหรับคอเกมนะครับ ใช้ DTAC นะครับฟรีไอเทมเทพ ก็ที่ MRT สวนจตุจักรนะครับ นี่ครับโหกำลังบินขึ้นฟ้าครับตรง ที่ท้องก็มีโลโก้ DTAC ด้วยนะฮะ ตัวละครใน นี่ครับ ที่ MRT ของ จตุจักรนะ กลายเป็นโฆษณาเกมนะครับ มีนั่งรถ ตุกๆด้วย ครับยาวไปถึงนู่นเลย ก็ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับอันนี้ซิ่งนะครับอันนี้ เหมือนจะปล่อยแฮนด์ด้วยนะครับ หวัดเสียว นะฮะ นี่ตัวละคร สาวหนุ่มชุดเหลือง ครับ อันนี้ฉากหลังเป็นวัดสักวัดนะครับ ของเมืองไทย Happiness ครับ49 บาท ลองไปเช็คดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ตรง สแกนรับไอเทมนะครับ เหมือนจะมีอยู่10 จุดนะครับ อันนี้ก็ เดินอันนี้เหมือนรูปจะซ้ำๆเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่มี QR code นะครับ ลิฟต์ไปขึ้น ชั้น ชานชาลานะ ก็ M4A1 นะครับ Sky Make นะครับ ไอเทมโหดครับที่ DTAC เท่านั้น อันนี้ก็ เชิญชวนให้ย้ายมา DTAC ครับ นี่ครับ ตัว Free Fire ครับ นี่ก็เป็น เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฟัน <laughs> นักคอม อันนี้เป็น แต่งตัวคล้ายคิวบิลนะครับ นี่กระโดดจะง้าง แล้วก็ปิดไป กลับมาเป็นที่นาอีกแล้วครับอันนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ นี่ก็ ตบมือครับก็ อันนี้การ ก็หลากหลายมิติครับ อันนี้เป็น หนุ่มหนวด นะ แล้วตบมือนะครับ ก็ลมในเกมครับ น้ามาอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น character ตัวใหม่ นี้ กำลัง ไม่ทันครับอันนี้เป็นท่านนายพลนะติดยศนะ นี่เป็นตัวใหม่นะ นี่รวมหมัดครับรวมหมัด ซ้ายขวา กลับมาที่นาย นี่มวยไทยครับใช้กล้าไม่ใช่กล้า นะครับแทงเข่านะครับเตะ กลับมาที่นายนะครับ นี่ก็ตัวใหม่นะ นี่คว้า แคนน้ำอัดลมมา นี่มาเป็นสาวนะครับ หรือว่าเป็นเกมที่ น่าจะลองดูนะครับ ถ้ามีเวลาเล่น นี่มาเป็นตัวใหม่ครับ นี่กินเสร็จแล้วฟันกระป๋อง อันนี้น่าจะถ่ายไปแล้วหรืออย่างไร กระโดดยัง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 เอ็กซ์ไซส์หน่อยยืดแขน ตัวนี้ถ่ายจังหวะ ปรบมือปรบมือ นะครับที่ติดไฟนะครับอันนี้จะถ่ายยากนิดนึงครับเพราะว่ามันมุมกล้องมันได้ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ออกตรงทางออกแล้วนะครับ เดี๋ยววนๆถ่ายดูทุกรอบนะครับ นี่ครับอันนี้เหมือนจะ โดดร่มชูชีพลงมาครับ ครับอันนี้เป็น บอลลูนนะ แล้วก็ให้ไปสแกน QR code นะครับของเพื่อรับฟรีไอเทมเทพนะครับ